สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาดูต้นข้าวนะครับกำลังเจริญเติบโตสวยงามมากทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้ดูแลต้นข้าวของเราอย่างไรบ้างสวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนครับ
เล่นชื่อเพชรจ้ะ
อ่าพี่เพชรนะครับพี่เพชรครับตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
จ้ะ ตำบลบึงบัวอำเภอวชิระจังหวัดพิจิตรจ้า
อ่าวชิระพิจิตรนี่เองนาข้าวของพี่เพชรเนาะ
จ้า จ้า
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบสามไร่จ้า
สิบสามไร่แล้วรอบนี้ปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
พิษณุโลกสองจ้า
อืมพิษณุโลกสองนะครับตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามอาทิตย์จ้ะ
สามอาทิตย์แล้ว
จ้ะ
สวยไหม
สวย
อืม
เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนี้เอง
อ๋อเพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี้เอง
จ้ะ
แน่นอนครับต้องมีของดีใช้อะไรอยู่
จ้ะใช้โฟทีอยู่จ้ะ
อ่าเอาโฟทีมาใช้ฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
จ้ะ ฉีดไปครั้งหนึ่งพร้อมกับยาคุม
อืมพร้อมกับยาคุมเลย
จ้ะ
ดังนั้นถามเลยครับเอาโฟทีมาผสมกับยาคุมเนี่ยฉีดไปแล้วมันเป็นยังไง
ข้าวก็ต้นต้นโตอย่างเงี้ยจ้ะข้าวไม่โทรม
อืม
จ้ะ
นะข้าวไม่โทรมเนาะ
จ้ะ
อ่าก็ถือว่าเป็นข้อดีก็คือการเริ่มต้นครั้งที่หนึ่งสามารถเอาโฟทีผสมร่วมกับยาคุมหญ้าได้เลย
จ้ะ
อ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคุมแห้งเนาะอ่าข้าวไม่งานไม่เหลือง
ไม่งั้นไม่ดี
อ่า นะครับ การเจริญโตของข้าวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไหมแบบนี้
ดีดีจ้ะ
อืมนะครับ คิดว่าถ้าข้าวเขียวเจริญเติบโตดีๆแบบนี้นะน่าจะได้ลดปุ๋ยไหม
ก็ใช้ไปห้าลูกปกติใช้ไปหกลูก
อ๋อก็เริ่มลดปุ๋ยแล้วเนาะ
รอบการลดปุ๋ย
อ่านะครับแล้วเอาโฟทีมาใช้เนี่ยสิบสามไร่เนี่ย นะครับ กี่ไร่นะ
สิบสามไร่
สิบสามไร่เนาะหมดโฟทีไปเท่าไหร่ละถึงซองเนี้ย
ซอง เหลือเหลืออยู่เหลืออยู่ถังนึง
อ๋อ
ใส่ไปแค่สามถังเนาะซองนึงมันใส่สี่ถังไม่ใช่เหรอ
เอออ๋อก็ก็ยังเหลืออยู่
อ่าใช่ จ้าเหลืออีกถังนึง
อ่าก็แสดงว่ากว่าจะเก็บเกี่ยวนี่ก็หมดแค่นิดหน่อย
จ้ะ
อ่านะครับก็ถือว่าได้ลดต้นทุนหรือยัง
ใช่ลดอยู่
อืม
จ้ะ
แล้วข้อดีของการเอาโฟทีมาฉีดพ่นเนี่ย ความสมบูรณ์ความแข็งแรงของต้นข้าวเป็นไงครับ
ก็ต้นใหญ่ดีต้นอวบต้นสวยมีมีรอบนี้ได้ใช้ใช้ก่อนไอ้พร้อมยาคุมนะ
อืม อืม
ก็ดูถือว่าดีอยู่
อ่าโอเคอ่ะงั้นเอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลผลิตมากๆสำหรับแปลงนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็ต้องฉีดบำรุงไปเรื่อยๆพร้อมกับการใส่ปุ๋ยแต่แน่นอนลดปุ๋ย
ใช่ ใช่จ้ะ ลดปุ๋ย
อ่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงครับของพี่เพชรเรานะครับอยู่ในเขตอำเภอวชิระจังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ข้าวสักเท่าไหร่พิษณุโลกสองครับวันนี้ผมณัฐพงษ์
อืม
ทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณพี่เพชรมากลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้ะ